เมื่อผมได้บอล ผมก็แค่ยิงมันให้เข้าประตู นี่คือสิ่งที่แกร์ด มุลเลอร์กล่าวถึงตัวเอง และคลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องราวของไอ้ลูกระเบิด The Bomber Gerd Müller ครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า แกร์ด มุลเลอร์เกิดที่นอร์ทลิงเกนในแคว้นบาวาเรีย เขาเกิดในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองครับ ทุกหนทุกแห่งเต็มไปด้วยร่องรอยของระเบิด หลังจากสงครามโลก ฟุตบอลคือความหวังของหลายต่อหลายคน ในฟุตบอลโลก หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ เยอรมันตะวันตกคว้าแชมป์โลก นั่นเป็นเหมือนกับแรงบันดาลใจให้กับเจ้าหนูแก๊สในวัย แปด ปี มันเหมือนกับว่าเรื่องราวแย่ๆเกิดขึ้นได้ครับ แต่เราต่างก็ยังมีฟุตบอลอยู่เคียงข้าง แก๊สกล่าวถึงเรื่องราวในวัยเด็กว่า เราเล่นฟุตบอลกันตลอดเลย ในนอร์ทลิงเกนมันแทบไม่มีอะไรหลงเหลืออยู่เลย พ่อกับแม่ของผมไม่ได้ร่ำรวยครับ แต่พี่ชายมีงานที่ดี และเขาพอจะมีเงินอยู่บ้าง โดยเขาซื้อรองเท้าฟุตบอลคู่แรกให้กับผม โดยในวัย เก้า ปีครับ แกร์ด มุลเลอร์อยู่ในทีมโรงเรียน ก่อนจะติดทีมเยาวชนของเทสฟาลนอร์ทลิงเกน ฟุตบอลคือสิ่งที่แกร์ดสนใจในเรื่องหลัก และจากนั้นเขาได้รับความสนใจจากทีมใหญ่ๆ น่าเสียดายครับที่ทีมที่เขาเชียร์อย่างเนินแบก ไม่เคยสนใจเขาเลย คือถ้าหากว่ามีการติดต่อเข้ามา มันไม่มีทางเลยครับว่าแกร์ด มุลเลอร์จะปฏิเสธ โดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม แกร์ด มุลเลอร์ไปดูเกมของเนิร์นแบกบ่อยครั้งครับ ในเกมบุนเดสลีกา โดยเขาใฝ่ฝันที่จะย้ายไปที่นั่น แต่ปีถัดมาครับ เอฟ ซี บาเยิร์นมาดึงตัวของแกร์ด มุลเลอร์เข้าร่วมทีม ในปีแรกเท่านั้นครับ แกร์ด มุลเลอร์ยิงจนพาทีมบาเยิร์นมิวนิกเลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดของประเทศอย่างบุนเดสลีกา กุนซือในตอนนั้นครับคือชิคคาชอฟสกี้ เขาไม่ชอบที่แกร์ดตัวเตี้ยและก็อ้วนอีกด้วย แต่เขาเห็นความยอดเยี่ยมของมุลเลอร์เช่นเดียวกัน บังเอิญว่าในช่วงเตรียมทีมครับ บาเยิร์นแข่งกับทีมประจำเมือง โดยในปกติแล้วเนี่ยโค้ชไม่ค่อยให้แกร์ดลงตัวจริงครับ แต่วันนั้นเป็นโอกาสครั้งแรกๆ โดยจากนั้นแกร์ดเริ่มได้โอกาสในเกมอุ่นเครื่องบ่อยขึ้น ยิงต่อเนื่องกัน จากฉายาเจ้าอ้วนเตี้ย สู่ฉายาไอ้ลูกระเบิด The Bomber โดยเพราะว่าในเยอรมันครับ มองว่าการยิงประตูนั้นเหมือนกับระเบิด ยิงแรงก็เหมือนปาลูกระเบิดครับ ไอ้ลูกระเบิด พาบาเยิร์นมิวนิกคว้าแชมป์บุนเดสลีกาสมัยแรกในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ก่อนที่เขาจะไปลุยฟุตบอลโลก หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ครับ กับทีมชาติเยอรมันตะวันตกที่เม็กซิโก หลายต่อหลายคนต่างพูดถึงฟุตบอลโลกปี เจ็ดสี่ นั่นคือฟุตบอลโลกที่ดีที่สุด แต่สำหรับแก๊สนั้นคือปี เจ็ดสิบ เท่านั้นครับ ทุกอย่างนั้นเป็นไปได้ด้วยดีครับ กุนซือเฮลเมตโชน เลือกใช้อูเว่เซเลอร์ วัย สามสิบห้า ปี เล่นเป็นกองหน้าตัวริมเส้น เพื่อ support Gerd Müller มันฟังดูแปลกนะครับ แต่มันออกมาดี โดย Gerd Müller ครับ ยิงไป เจ็ด ประตูในรอบแบ่งกลุ่ม สาม เกม แฮตทริกใส่ทั้งเปรูและก็บัลแกเรีย โดยจากนั้นเยอรมันเอาคืนอังกฤษครับ ในรอบ แปด ทีมสุดท้าย ด้วยประตูชัยของ Gerd Müller ถึงแม้ว่าในทัวร์นาเมนต์นั้น เยอรมันตะวันตกจะแพ้ในรอบรองชนะเลิศต่ออิตาลี แต่ สิบ ประตูในฟุตบอลโลกครั้งแรกของ Gerd Müller พร้อมรับรางวัลดาวซัลโวกลับบ้าน นั่นทำให้เขายังคงคิดถึงช่วงเวลาที่เม็กซิโกเสมอมาครับ กลับมาที่บาเยิร์นครับ หลังจากนั้น Gerd Müller โชว์ฟอร์มอย่างต่อเนื่อง เขายิงประตูบ่อยมากครับ ซึ่งนั่นคือสิ่งสำคัญสุดๆสำหรับฟุตบอล เขายิงเยอะมากๆ แบบที่ยากที่ใครจะทำตามได้ อย่างในฤดูกาล เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง Gerd Müller สร้างสถิติยิงสูงสุดตลอดกาลของศึกบุนเดสลีกาที่เขายิงไปทั้งหมด สี่สิบ ประตูครับ โดยประตูของแกร์ดยิ่งมากขึ้น ความสำเร็จของบาเยิร์นก็ตามมาเป็นกอบเป็นกำ แน่นอนว่าบาเยิร์นครับคว้าแชมป์บุนเดสลีกา สาม ฤดูกาลติดต่อกันเป็นครั้งแรก ในปี เจ็ดสอง เจ็ดสาม และ เจ็ดสี่ ครับ ฟอร์มอันยอดเยี่ยมนั้นไม่ได้ส่งผลถึงแค่บาเยิร์น แต่ส่งต่อถึงทีมชาติด้วยครับ มุลเลอร์ยังคงเป็นคนสำคัญในทีมชาติเยอรมันตะวันตก โดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ครับ เยอรมันตะวันตกเข้าถึงนัดชิงชนะเลิศของฟุตบอลยูโรได้ มุลเลอร์มั่นใจมากครับ เพราะว่าเขาเคยเอาชนะคู่ต่อสู้อย่างสหภาพโซเวียตมาแล้ว ก่อนหน้านั้นครับ ในเกมอุ่นเครื่อง และเป็นเยอรมันตะวันตกครับ เอาชนะไปได้ สามต่อศูนย์ โดย Gerd Müller ยิงไป สอง ประตูในนัดชิงครับ โดยเขากลับจากทัวร์นาเมนต์นั้นด้วยการยิง สี่ ประตู เป็นดาวซัลโวของรายการครับ นั่นถือเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จของทีมชาติเยอรมันตะวันตกยุคนั้นครับ หลังจากที่โชว์ฟอร์มมาสักพักหนึ่งแล้ว และแชมป์ยูโรครั้งนั้นครับ ถือเป็นแชมป์ระดับชาติถ้วยแรกครับ ในชีวิตของ Gerd Müller ฟุตบอลโลก หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ จัดขึ้นในเยอรมันตะวันตกครับ จนถึงณตอนนั้นแชมป์ฟุตบอลโลกคือแชมป์ถ้วยเดียวที่ Gerd Müller ไม่เคยได้ โดยในทัวร์นาเมนต์นั้นครับ ต้องเล่นผ่านรอบแบ่งกลุ่ม สอง รอบ และผู้ชนะในรอบแบ่งกลุ่มรอบที่ สอง จะเข้าชิงทันทีครับ โดยเป็นการเจอกันของเยอรมันตะวันตกและเนเธอร์แลนด์ นัดชิงชนะเลิศครับ เป็นนัดสำคัญที่สุดในชีวิตของ Gerd Müller โดยเกิดขึ้นที่สนามโอลิมเปียสตาดิโอนในมิวนิก แฟนบอลกว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน คนร่วมเชียร์ในสนามเหย้าของบาเยิร์นณตอนนั้น นั่นไม่ใช่เกมที่ง่ายอย่างแน่นอนครับ เพราะว่าเยอรมันตะวันตกต้องเจอกับเนเธอร์แลนด์ที่นำโดยนักเตะที่โชว์ฟอร์มเด่นที่สุดในทัวร์นาเมนต์นั้นอย่างโยฮันครอยฟ์ โททัลฟุตบอลทำให้เยอรมันตะวันตกเจอกับปัญหาครับ เนเธอร์แลนด์นำไปก่อนตั้งแต่นาทีที่สองจากจุดโทษ ก่อนที่เยอรมันตะวันตกครับจะตีเสมอได้จากจุดโทษของพอลไบรเนอร์ และประตูชัยเกิดขึ้นตั้งแต่ครึ่งแรกครับที่ Gerd Müller ซัดเข้าไป แชมป์ฟุตบอลโลกของเยอรมันตะวันตกในบ้านของพวกเขา ฟุตบอลโลกถือเป็นสิ่งที่ใหญ่ที่สุดครับเท่าที่นักฟุตบอลคนหนึ่งจะทำได้ นั่นกลายเป็นครั้งสุดท้ายครับที่ Gerd Müller ลงเล่นในทีมชาติแต่นั่นทำให้แกดยิ่งแข็งแกร่งขึ้นครับในฐานะนักเตะบาเยิร์น ช่วงเวลาของ Gerd Müller กับบาเยิร์นถือว่ายอดเยี่ยมครับ ย้อนกลับมาเล็กน้อยก่อนฟุตบอลโลก Gerd Müller พาบาเยิร์นมิวนิกถลิงบัลลังก์แชมป์ยุโรปในฤดูกาล เจ็ดสาม เจ็ดสี่ หลังเอาชนะแอตเลติโกมาดริดในนัดชิงชนะเลิศนัดรีเพลย์ได้ สี่ต่อศูนย์ ครับ สอง ประตูจากอูลิเฮเนสและ สอง ประตูจาก Gerd Müller นั่นคือหนึ่งในนัดที่สำคัญที่สุดครับในประวัติศาสตร์ของบาเยิร์นมิวนิก แต่นั่นยังไม่พอครับเพราะว่าฤดูกาลถัดมาบาเยิร์นยังคงแข็งแกร่งต่อไปในฟุตบอลยุโรปครับ พวกเขาไปดวลกับลีดส์ยูไนเต็ด และมุลเลอร์ยิงสองประตูในเกมนั้นพาบาเยิร์นคว้าแชมป์สมัยที่สองติดต่อกัน ความสำเร็จยังไม่หยุดยั้งครับสำหรับบาเยิร์นและ Gerd Müller เพราะว่าบาเยิร์นเข้าชิงเป็นครั้งที่สามติดต่อกันโดยคราวนี้พวกเขาเอาชนะแซงเอเตียนไปได้ นั่นคือแชมป์ยุโรปสามสมัยแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรบาเยิร์นมิวนิกครับ ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ครับ ต้นกล้าแห่งความสำเร็จของบาเยิร์นนั้นถูกวางลงในยุค เจ็ดสิบ ในวันที่บาเยิร์นคว้าแชมป์มากมายและโด่งดังไปทั่วยุโรปครับ Gerd Müller ยังคงเป็นสุดยอดกองหน้าของบาเยิร์นตลอดมาหลังจากนั้นครับแต่เมื่ออายุมากขึ้นมันก็คือการนับถอยหลังสำหรับอาชีพการค้าแข้ง Gerd Müller อยู่กับบาเยิร์น สิบห้า ปีด้วยกันครับ โดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า คือปีสุดท้ายที่เขาอยู่กับเสือใต้ แกดเลือกย้ายไปที่อเมริกาครับโดยเขาไปอยู่กับฟอร์ตลาวเดอร์เดลสไตรเกอร์ ช่วงแรกถือว่าไม่ดีนักครับในช่วงห้าเกมแรกแกดยิงประตูไม่ได้สักลูกเดียวครับ โดยนั่นเริ่มเกิดข้อสงสัยจากคนรอบข้าง เขาเริ่มพูดถึงว่าพวกเขาต้องการคนที่ยิงประตู แน่นอนครับว่านัดถัดมา Gerd Müller ยิงสี่ประตูในเกมเดียวและจากนั้นเขาก็ยิงต่อมาเรื่อยๆครับ แต่ว่าในทีมนั้นแกร์ด มุลเลอร์ไม่ใช่ดาวยิงคนเดียวครับ ที่นั่นยังมีจอร์จเบสอยู่ด้วย มันคือความไม่ลงรอยกันตั้งแต่เริ่มต้นครับของสองยอดดาวยิง มุลเลอร์เล่าว่าจอร์จเบสอาจจะกลัวเพราะว่าเขาก็เป็นอีกหนึ่งซูเปอร์สตาร์ ชัดเจนว่าเบสไม่เคยจ่ายบอลให้เลยครับ ซึ่งนั่นก็มีความคิดที่ว่าแกร์ดเนี่ยไม่น่าย้ายไปที่อเมริกาเลย โดยตอนนั้นครับแกร์ด มุลเลอร์ไปกับภรรยาของเขาที่ต่างก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ครับ แกร์ดนั้นไปเล่นฟุตบอลเท่านั้น และเมื่อไม่มีเพื่อนฝูงมันก็ลำบากครับ มันคงดีกว่าถ้าหากว่าแกร์ด มุลเลอร์เลิกเล่นที่บาเยิร์นมิวนิก แน่นอนครับว่าเขาเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก ตัวของเขาเริ่มห่างจากฟุตบอล เริ่มอยู่กับแอลกอฮอล์มากขึ้น โดยคาร์ลฮารูมินิเก้ครับเล่าว่าเราเจอเขาในช่วงเวลาที่ลำบากสุดๆในชีวิต เขาอยู่ที่สนามบินเก่าของมิวนิก ไม่จำเป็นต้องเป็นหมอก็รู้ว่าตัวของแกร์ด มุลเลอร์กำลังเจอกับปัญหาชีวิต ทั้งอูลี่เฮอร์เนส ฟรานซ์เบคเกนบาวเออร์ และตัวของรูมี่เองครับคุยกันและพาแกร์ด มุลเลอร์มาที่สำนักงานของบาเยิร์นหลังจากนั้น บาเยิร์นพยายามทำทุกอย่างครับเพื่อช่วยแกร์ด มุลเลอร์ทั้งช่วยบำบัดและให้งานในการคุมทีมสำรอง ตัวของแกร์ด มุลเลอร์ครับมีส่วนร่วมกับตรงนั้นมากว่า ยี่สิบ ปี ก่อนที่เขาจะกลับกลายมาเป็นแกร์ด มุลเลอร์คนเดิมอีกครั้งหนึ่ง แกร์ด มุลเลอร์มีอาการอัลไซเมอร์ระยะแรกครับในปี สองพันสิบสาม โดยเขามักจะหลงทางจนเกิดความสงสัยจากคนรอบตัว ก่อนที่ช่วงปี สองพันสิบสี่ ครับจะถูกส่งไปรักษาเฉพาะทาง โดยคุณป้าอูซี่ภรรยาของปูแก๊สมักจะไปหาปูแก๊สสม่ำเสมอครับ และเล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟัง เช่นในช่วงเวลาที่เลวานดอฟสกี้ยิงประตูทำลายสถิติของแกร์ด มุลเลอร์ในช่วงปีที่ผ่านมา เธอก็นำเรื่องราวนี้ไปเล่าให้เขาฟังครับ แน่นอนว่าอาการของเขาไม่มีการตอบสนองต่อคนรอบข้างแล้วครับ มันคือเรื่องเศร้าที่เกิดขึ้นสำหรับทั้งครอบครัวและก็แฟนบอลบาเยิร์น ก่อนที่สุดท้ายครับแกร์ด มุลเลอร์จะจากโลกเราไปในวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ในวัย เจ็ดสิบห้า ปี ตำนานของแกร์ด มุลเลอร์ยังคงถูกจดจำต่อไปครับ ว่าเขาคือหนึ่งในยอดกองหน้าแห่งวงการฟุตบอลในยุคหนึ่งสมัยหนึ่ง ถ้าหากว่าไม่มีแกร์ด มุลเลอร์ เราคงไม่ได้เห็นบาเยิร์นอย่างที่เราเห็นทุกวันนี้ ถ้าหากไม่มีเขาเราอาจไม่เห็นทีมชาติเยอรมันตะวันตกยิ่งใหญ่และสานต่อจนกลายเป็นชาติมหาอำนาจในวงการฟุตบอลจนถึงปัจจุบัน ไม่มีใครเหมือนเขา เขาคือหนึ่งเดียวคนนี้ สุดยอดตำนานกองหน้าของบาเยิร์น ไอ้ลูกระเบิด เดอะบอมเบอร์ แกร์ด มุลเลอร์ และนี่คือเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ครับ คอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยนะครับ ถึงสุดยอดตำนานของเราบาเยิร์นมิวนิกอย่างแกร์ด มุลเลอร์ คลิปนี้ผมโดโมและช่องโดโม 97 พูดคุยเรื่องราวฟุตบอลต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ